จะมีรักดีๆเข้ามาหาคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกกับเราว่ายังไง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เป็นคำแนะนำนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเช็คพลังงานประจำตัวของคุณก่อนนะ สามไม้นะคะ Temperance Justice เด็กถือดาบ The Star และเจ็ดเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน ธาตุลมนะคะ ส่วนราศี มีราศีธนู ราศีตุล และราศีกุมค่ะ พลังงานของคุณจริงๆในณเวลานี้น่ะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความหวัง มีความฝัน มีจินตนาการ มีสิ่งที่อยากจะทำนะคะ มองการไกล มองหาอนาคต มองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง คือก่อนหน้านี้น่ะ คุณอาจจะมีการมองในมุมที่อาจจะลุ่มหลงไปบ้างนะคะ เพราะว่านะคะ มันมีความใจร้อน มันมีพลังงานของการไม่อยากเผชิญหน้ากับความเป็นจริง มีพลังงานของการที่ไม่รู้ว่าจะสามารถประคับประคองหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ ให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างไรนะคะ คือก่อนหน้านี้น่ะ คุณน่ะค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ที่มันก็ไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่ แต่หลังจากที่คุณนะคะผ่านไปสักพักนะคะ คุณเริ่มปรับตัวได้ คุณเริ่มนะคะที่จะทำให้ตัวเองอะค่ะ อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้นนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยก็เลยเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่ตัวของคุณมีสติในการควบคุมดำเนินชีวิตของตัวเอง แล้วตัวของคุณน่ะก็เป็นคนที่เรียกว่าทุกอย่างนะคะ ตอนเนี้ยคุณก็จะมองแบบเที่ยงตรงมากๆเลย อืม คนที่ดีกับคุณ คุณก็ดีตอบ อ่ะ คนไหนที่เข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์นะคะ ไม่เคยอยู่เลยในวันที่คุณลำบาก คุณก็ตัดนะคะ คนเหล่านั้นออกไป ก็เรียกว่าในณเวลานี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งมากๆ รู้ว่านะคะ ควรดีกับใครนะ หรือว่าควรจะตัดใครออกไปจากชีวิต รู้ว่าควรที่จะรักษาอะไร แล้วก็ลบอะไรออกไปจากชีวิตนะคะ แล้วบางคนนะคะ ในตอนนี้เหมือนรอคอยการเดินทางนะคะ ซึ่งการเดินทางนะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาหรือว่าเดือนธันวาก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่เนาะ อ่ะ อาจจะเป็นตุลาหรือว่าธันวาก็ได้นะคะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยก็เป็นการเดินทางเพื่อท่องเที่ยว อ่ะ บางคนเป็นการเดินทางเพื่อกลับบ้านนะคะ หรือว่าบางคนเดินทางเพื่ออนาคต นั่นคือเส้นทางการงานเส้นใหม่ของคุณ คือตอนนี้เหมือนคุณวางเป้าหมายอนาคตแล้วแหละนะคะ บางคนคือไปแล้ว อ่า มีการเรียกว่า มองหาลู่ทางแล้วเรียบร้อย เริ่มดำเนินการแล้ว แต่ว่าบางคนยังรอจังหวะเวลาอยู่ แต่พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะคะ อ่ะ มาตอบคำถามกันนะว่าจะมีรักดีๆเข้ามาไหมสองไม้ ราชินีถือดาบ สี่ดาบ Strength The Devil สิบดาบ โอเค อืม ดูเหมือนว่านะคะ ความรักครั้งใหม่เนี่ยมีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจริงจังนะคะ รู้สึกว่ามีความหลงใหลในกันและกันด้วย มีแรงดึงดูดแปลกๆด้วยค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะ แต่ว่า The Devil เนี่ยเขามาต่อจากราชินีถือดาบ ภายนอกนะคะ คนคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่อะค่ะ เขาอาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูหยิ่งๆ อาจจะดูแบบเนียบๆนะคะ อ่า หน้าเดียวนะคะ ไม่ค่อยยิ้มนะ ไม่ค่อยยิ้ม ไม่ค่อยอะไรนะคะ รู้สึกเหมือนกับเวลามีความสุข เวลาโกรธ เวลาน้อยใจ เวลาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีหน้าเดียวเท่านั้น อืม จนบางครั้งน่ะทำให้เดาอารมณ์อะค่ะ ไม่ถูกนะคะ แล้วคนคนนี้น่ะที่คุณจะได้เจออะค่ะ ก็มาจากการเดินทางของคุณ มาจากการเปลี่ยนแปลง มาจากการโยกย้ายนะคะ มาจากสิ่งที่ตัวของคุณนะคะ ได้ดำเนินตามแผนการที่คุณวางเอาไว้ พอไพ่ใบแรกเขาขึ้นมาสองไม้นะ ดูแล้วนะคะ รักครั้งใหม่ครั้งนี้ จะเข้ามาในระยะเวลา สอง เดือน สี่ เดือน แปด เดือน สิบ เดือน เดือนที่เจาะจงก็จะเป็นเดือนมกรา อ่า อันนี้คือระยะเวลาที่ไพ่ให้นะ คือบางคนน่ะ คนคนนี้น่ะมาแล้วแหละ นะคะ มาแล้วนะคะ มีความสะดุดตา สะดุดใจแหละ แต่ว่าบางทีอะค่ะ ก็ไม่มั่นใจว่าเขาน่ะรู้สึกยังไง เพราะอย่างที่บีพูดไปว่ารู้สึกอะไรก็หน้านิ่งนะคะ รู้สึกอะไรก็เฉยๆนะคะ เขาก็ไม่ได้แสดงออก หรือว่ามีอะไรที่พิเศษ แต่มันมีความรู้สึกลึกๆว่าคนนี้น่ะแปลกๆนะคะ อืม เป็นความรู้สึกของเรานะคะ แล้วก็ของเขาเนอะ เพราะว่ามันมีไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ มีความรู้สึกลึกๆในใจที่มันก็แปลกๆว่า เอ๊ะ ทำไมถึงรู้สึก อ่า วุ่นวายใจนะคะ รู้สึกว่าอยากเจอนะคะ อยากพูดคุย อ่า มีความรู้สึกแบบนี้นะคะ คนคนนี้น่ะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุลม ธาตุไฟ ราศีสิงห์ ราศีมังกร อืม อันนี้คือราศีแล้วก็ธาตุของเขานะ แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ย เหมือนเขาเองอ่ะ ก็ผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สิบดาบนะ แล้วเขาน่าจะโสดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะโสดมาสี่เดือน สิบเดือน หรือบางคนอาจจะโสดมาเป็นปีแล้วนะคะ กับคนคนนี้น่ะ เพราะว่าความรักครั้งสุดท้ายของคนคนนี้เป็นความรักที่ค่อนข้างเสียใจมากค่ะ ถูกหักหลังนะคะ ถูกทำอะไรลับหลัง จนตัวของเขาเองก็มีความรู้สึกว่าชีวิตในเรื่องของความรักมันก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน แล้วที่สำคัญเลยในณเวลานี้ เขาคนนี้ก็ยังไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ ทุกอย่างมันยังคงอยู่ในใจค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเขาเองพยายามนิ่ง แล้วเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ว่าทำไมเขาถึงหน้านิ่งแล้วก็หน้าเดียวในทุกๆสถานการณ์ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมารักเดียวใจเดียวนะคะ ไม่ได้มีลักษณะของคนที่เจ้าชู้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เขาค่อนข้างนิ่งอะค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นะคะ ในความรักครั้งเก่าๆของเขานะ ที่มันเป็นความเจ็บปวดแล้วก็เสียใจนะคะ อ่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คุณก็จะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ จะมีรักดีๆเข้ามาหาคุณนะ อ่า ดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ อ่า The Hangman The Chariot คนทางไกลได้ ต่างชาติต่างภาษาได้ค่ะ เจอกันจากเรื่องของการเดินทาง อันเนี้ยสำคัญมากเลยนะ หรือจะเจอกันผ่านทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ แต่ที่แน่ๆบีมองว่าคุณจะได้เจอกับคนคนนี้ ในขณะที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะการเดินทางการโยกย้ายของคุณนะคะ อัศวินถือไม้ อืม ดูเหมือนว่าคนคนนี้น่ะ เขาเองก็กำลัง move on นั่นแหละค่ะ กำลัง move on แต่ก็ยังทำได้ไม่ดีนักนะคะ เออ กำลังพยายามนะคะ ที่จะทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตของเขานะคะ กลับมาอยู่ในจุดที่เขาน่ะจัดการได้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สี่ไม้ ซึ่งบ่งบอกถึงพลังงานของความเป็นรักที่ดี นะคะ รักที่ดี รักที่แท้จริง รักที่จะเข้ามาเป็น กำลังใจ เป็นความอบอุ่น เป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกันในอนาคต คนคนนี้เขาก็กำลังตามหารักแท้เหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับคุณเลย เพราะตัวของคุณเองอ่ะ ก็ต้องการคนที่จะเข้ามาแล้วก็รักกันด้วยใจที่แท้จริง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้เขามีสี่ไม้มา แน่นอนแหละ เขาจะเข้ามาเป็นรักที่ดีให้กับคุณ ถ้าหากว่านะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันนะคะ มองหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันเจอ แล้วทำให้ทุกๆวันมันเป็นความสุขเป็นความสบายใจอะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ก็จะไปได้ไกลนะ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยจะไปได้ไกลนะคะ แล้วก็จะอยู่กันไปแบบยาวๆเลยแหละ จนถึงขั้นเป็นครอบครัวกันเลยนะคะ เพราะไพ่สี่ไม้ใบนี้บ่งบอกถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์ ที่สามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของครอบครัว ในรูปแบบของคู่ชีวิตนะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ดูซิว่า Oracle นั้นจะบอกกับเราว่ายังไง อ่า จะได้เจอกันจากการเดินทางจริงๆล่ะค่ะ อืม แล้วที่สำคัญเลยนะ มีความแตกต่างจากกันด้วยนะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันในด้านใดก็ตามนะคะ แต่ว่าความต่างนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้เจอกับรักที่ดี คุณจะได้เจอกับความรักที่จะเข้ามาแล้วเป็นของขวัญในชีวิตให้กันและกัน คุณจะเจอกับคนที่เป็นความลงตัวในชีวิตของคุณค่ะ แล้วบางทีการเจอกันนะอาจจะเจอกันในสถานการณ์ฉุกเฉินก็ได้นะคะ อย่างเช่น รถเสียนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องได้มีการเกื้อหนุนจุนเจือกันนะคะ มีการช่วยเหลือกันแบบนี้ อืม แต่สถานการณ์การเจอน่ะ เป็นไปได้มากๆเลยนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางจริงๆ เพราะไพ่ก็ย้ำมาตั้งแต่แรกด้วยนะคะ ทั้งคุณและก็เขาน่ะ เคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาทั้งคู่ เคยถูกทำอะไรลับหลังมาทั้งคู่นะคะ ก็จะมีพลังงานของความเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ เมื่อดำเนินความสัมพันธ์กันนะคะ ก็จะไม่ได้มีเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่มันจะเป็นความเข้าใจ นะคะ จะเป็นความเข้าใจที่พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน อืม พร้อมที่จะถนอมใจกัน พร้อมที่จะพูดคุยกันตรงๆ พร้อมที่จะทำทุกๆอย่างให้มันเดินไปได้อย่างราบรื่นในความสัมพันธ์ นะ คุณจะได้เจอกับรักดีๆนะคะ อ่า มาดูพี่นางฟ้าค่ะ คุณจะได้เจอกับคนที่มี passion กับคุณนะคะ จะได้เจอกับคนที่มีความชอบ มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาเหมือนเหมือนกัน ถึงแม้ว่าที่ผ่านมา จะเจอกับความรักที่ไม่สมหวังทั้งคู่ พี่นางฟ้าก็ยังย้ำอยู่นะ อ่า แม้ว่าที่ผ่านมาจะเจอกับความรักที่ไม่สมหวัง แต่คุณน้องสองคนจะได้มาเจอกัน แล้วก็มีอนาคตนะคะที่สามารถกลายเป็นครอบครัวกันได้ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ wedding นะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ พลังงานนี้เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ไปกันได้ไกลแน่นอน มีความสุข มีความเติมเต็มซึ่งกันและกันในอนาคต เพราะคุณน่ะเป็นคนที่น่ารัก และเขาเองก็เป็นคนที่น่ารักเหมือนกัน เวลาดำเนินความสัมพันธ์ จริงจังค่ะ ใส่ใจ ซื่อสัตย์ แต่ก็เจอแต่คนที่หลอกลวงนะคะทีนี้พี่นางฟ้าก็เลยบอกว่า ในเมื่อเป็นคนที่น่ารัก เวลาอยู่ในความสัมพันธ์ ก็จะต้องได้รับความรักดีๆนะคะ คุณและเขาน่ะ นั่น พี่นางฟ้าบอกว่ามีพลังงานของการเป็นคู่เก่ากันมานะ อ่า มีพลังงานของการเป็นคู่เก่า True Love นะคะ ใบนี้คือรักแท้นะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ เขาคือ True Love นะคะ ใบนี้น่ะ พี่นางฟ้าก็คือย้ำแหละ ย้ำให้กับพลังงานในวันนี้เลย พี่ไพ่ทาโร่ก็ย้ำ พี่ออราเคิลก็ย้ำว่าเนี่ยคือคนที่ตามหากันจนเจอ นี่แหละคือพลังงานความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ นี่แหละคือรักที่จะเข้ามาแล้วเป็นคู่บุญคู่บารมีของกันและกัน ขอให้คุณเปิดใจนะคะอ่ามาดูวันเกิดวันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า คนที่เกิดวันพฤหัส หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สี่ และคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ